ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์ แฟนๆค่ะเมษายนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ลิ้นติดโปรแฟร์นะครับขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรี
พร้อมสาดความฟินความอร่อยให้อิ่มหนำสำราญกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้าค่ะ
พบกันนะคะ ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ สามถึงเก้า เมษายนนี้ค่ะ
อุ้ยว้าวกับทุกโปรรอทุกทุกคนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นต้องโกไปกับลิ้นติดโปรแฟร์วู้มาเลยค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ อาริกาโตโกเซมา
อิราชัยมาเซ
เซมาเซ
เซมาเซเซโชคอำนวยซูชิ
วัตถุดิบเนี่ยเขาสั่งตรงมาจากโรงงานมาตรฐานเลยปลาแซลมอนนี่นะคะเขานำเข้าจากประเทศนอร์เวย์เลยค่ะ
แล้วราคาจับต้องได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ข้างๆคุณก้อง
นี่ค่ะ หนึ่งร้อยบาท
คือไม่ได้แค่มีแซลมอนธรรมดานะ
แซลมอนดอง
มีดองซีอิ๊วกับดองน้ำปลานะคะแล้วมีกุ้งดองด้วย
เออ ข้าวหน้าปลาซาบะหกสิบบาท
โอ้โห
ตาย
ซูชิชิ้นละสิบบาทสิบชิ้นฟรีอีกหนึ่งชิ้น
อ่า
เรียกว่าเราเลือกได้เลยนะสิบบาทเท่านั้นนะคะเอาอีหนูกำนันอยู่ไหนล่ะ
ค่ะ ไม่อยู่กำนันไม่อยู่นี่แต่เขาก็ส่งของมาแทน
เฮ้ย
ชื่อเก่ารักกำนันเนี่ยคุณฮอป
นี่ต้องเป็นเกาลัดเกรด เอ แน่ไม่งั้นลุงกำนันไม่มีทางเอามาให้เราได้กินกัน
เขาคัดพิเศษนะคะเป็นเกรด เอ คั่วสดๆใหม่ๆกลิ่นนี่จะหอมฟุ้งทั่วทั้งงานเลยค่ะ
อุ้ยถ้าเกิดว่าจะบอกไปเลยนะว่ากลิ่นเนี่ยหอมรสชาติหวานมันนิ่มทานเพลินสุดๆ
แล้วครึ่งโลนะคะบอกก่อนเลยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทราคากันเองมากคือสินค้าในลิ้นติดโปรเนี่ยราคาจับต้องได้และมีโปรทุกร้านค่ะ
คุ้นๆไหมคะ
สวยมาก
คุ้น
เมษายนนี้ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรีค่ะพบกันที่ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรี สามถึงเก้า เมษายนนี้
ว้าวกับทุกโปรต้องโกไปกับ
ลิ้นติดโปรแฟร์ที่ไหนนะ ลิ้นติดโปรแฟร์